สบายดีพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่สองพี่น้องเด้อที่น้องสาวชื่อจูมมณีเนาะอานาจูมมณี ลาสอ่าลาสลาดเป็นอย่างเนาะเพิ่นได้ลืมกระเป๋าเงินเนาะ มันลืมกระเป๋าเงินพี่น้องกระเป๋าเงินเฮียเฮียเพิ่นสิไปห้านอาหารเนาะสิไปห้านสิไปหากินข้าวหลังจากออกจากวัดตัดโพธิ์หลังจากเขาไปบูชมบูชาแล้วเนาะที่ อีพีหนึ่งตัวคลิปหนึ่งเนาะอ่าเอาคลิปทำยิดไปหน่อยลงไปให้เบิ่งมาแล้วเนาะในช่อง YouTube เนี่ยเนาะคลิปสองเนี่ยคือจะมาบอกว่าพี่น้องเพิ่นได้กลับขึ้นมาเอาแล้ว หลังจากฝนเซาตกเนาะอ่าจังหน่อย เอฟ ซี ใบหน่อยสิมาดราม่าคือซื้อก่อนที่ใบหน่อยลงในเพจ Facebook บ่าวแอร์น้อย channel นะกันเนาะที่ว่าเขาเจ้ามาลืมกระเป๋าเงินแต่ก่อนเนาะลืมเงินเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นได้มาเอาแล้วเนาะเพิ่นก็มีน้ำใจให้เนาะเออน้ำใจของเพิ่นก็อยู่ในคลิปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องก็คือเรามาสี่คนรถจักรสองคันแล้วรถมอไซค์เนาะเพิ่นสิไปซื้อกาแฟเนาะเพิ่นเนาะอ่าซื้อกาแฟนมบัดนี้ แต่ว่าซื้อกาแฟนมบัดนี้รถเพิ่นอ่ากระเป๋าเงินเพิ่นเหียพี่น้องเนาะเหียมีเงินอยู่ในหันแปดพันบาทกับเงินกีบสองสองแสนแปดสิบห้าพันห้าร้อยกีบเนาะอ่าก็เลยได้ส่งมอบเจ้าของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบเนาะไปเบิ่งเลย
มาฮอดแล้วบ้านเนี่ยสิได้มอบขึ้นให้เพิ่นบัดเนาะซื้อยังก็ซื้อยังซื้อเจ้าจูมานี่เนาะมาแต่บ้านเออบ้านโพไซอันนี้ตัวจริงเสียงจริงเพิ่นเด้อ
ซื้อ ซื้ออันน่ะเพชรหันโทรหาก็บ่ได้เพชรเจ้าใช้จักปีล่ะ
เบิ่งอาสะพรเนาะ เออจะอยู่ไสเฟซน่ะข่อยค้นหาเบิดแต่เฟซน่ะ
ข่อยข่อยเขามีเจนเจอร์โทรหาก็บ่เปิด
จักตัวใดเครื่อง อ่าเฟซน่ะเอาเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าวตัวภาษาลาวน่ะบ่แม่นบ่
เขาว่าจะพิมพ์ภาษาอังกฤษอยู่เฮาก็มันคิดบ่ทันซ้ำ
เอากวดเบิ่งเด้อเงินเด้อกวดเบิ่งเด้อ
ผู้นี้ได้พี่น้อง เออกดเบิ่งเงินกดเบิ่งเงินเด้อ
เออเงินเจ้าหันกวดเบิ่งเด้อ
เออ กดเบิ่งก่อน
อ่า
มาจะคนนี่สามคนนี่บ่
ไทข่อยก็ไทข่อยก็
สี่คน
สามสี่คนแล้วกวดเบิ่ง
ประกาศแล้วประกาศอีกรอหาจนเบิดพี่น้อง
โอ้ย
น้ำใจของเพิ่นเด้อครับของสาวจูมเนาะ